นี่ก็คือกระบอกน้ำยานะครับ ที่เราจะใช้ ใส่น้ำยา ไล่สิ่งสกปรกในท่อน้ำยานะครับ
ตอนนี้ก็กำลัง ล้างท่อตู้เย็นนะครับ ก็ตัวนี้ก็ใช้กระบอก F กระบอกเอ่อ เอฟ สิบเอ็ด นะครับในการ
ด้านซ้ายสายติด
เป็นกระบอกในการใส่น้ำยา ล้างท่อตู้เย็นนะครับ ก็มีเกจมี กระบอก เอฟ สิบเอ็ด แล้วก็มีสายเกจนะครับ แล้วก็มีไนโตรเจน แรงดันในการดันน้ำยาล้างนะครับ อันนี้ก็ ตอนนี้เราก็ได้ทำการ
ก็จะเป็นกลวยใส่กลวยเข้าไป
ใส่กรวยเข้าไปที่เป็น ใส่กรวยนะ
เอา
ทีนี้เราก็มา
ไม่ได้บันทึก ตายเลย
ใส่เอฟ สิบเอ็ด ลงไปแล้วก็ดันนะครับ ตอนนี้ก็ มันกำลังจะออกมานะครับ ก็ทำประมาณนี้แหละครับ เหมือนกันทุกขั้นตอนหมด นะ เอฟ สิบเอ็ด ก็ไหลออกมาแล้ว ตัวนี้จะไปช่วยทำความสะอาด สารน้ำยาตัวนี้นะ ไปทำความสะอาดท่อที่มีคราบสกปรกนะครับ ในไม่ว่าจะเป็นคราบน้ำยา ไม่ว่าจะเป็นน้ำนะครับล้างท่อ
ล้างระบบใหม่นะครับ
เพื่อที่ว่า
รอบที่สาม
เราจะได้ทำระบบใหม่ นี่ก็ล้าง ไม่รู้รอบที่เท่าไหร่แล้ว แต่ว่าขั้นต่ำก็ประมาณ สามรอบนะครับ ถ้ามันสกปรกมากก็อาจจะสี่ห้ารอบ ก็แล้วแต่ นี่ก็เทเข้าไป เหมือนเดิมเหมือนเดิม เขย่าเขย่า เขย่า แล้วก็ถอดออกนะครับ ถอดกรวยออก แล้วก็ปิดฝา ใส่สายเกจปิด
ปล่อยแรงดัน
นะครับแล้วก็เปิดแรงดันไนโตร แล้วก็ ผ่านเกจนะครับ วิธีการ ล้างจากท่อโลไปคอยเย็น แล้วก็ลงมา ที่ แคปทิวนะครับ ก็ไม่ใช่ ไล่จากแคปทิวไปคอยเย็นแล้วลงมาที่ท่อโล ตัวนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ระหว่างนั้นก็เราก็จะแว็กนะครับ ท่อไฮหรือว่าคอยร้อนนะครับ ที่ฝังอยู่ในผนังตู้ เราก็จะแว็ก หรือว่าดูด ดูดนะครับ ดูดสิ่งสกปรกไม่ว่าจะเป็นน้ำยาหรือว่าน้ำมันคอมออกให้หมดนะครับ วิธีนี้เป็นวิธีที่ผมใช้ นะครับ แล้วก็ใช้ได้ผลดีด้วย นะ นี่ครับ คือมันละเอียดมากนะครับ
แว็กนะครับ
ในระหว่างที่เราแว็ก
แว็กอีกทีหนึ่ง
นะครับก็ แว็กแบบนี้นะครับ ตรงๆเลยไม่ต้องผ่านเกจนะครับ
แล้วแต่วิธีการ
สำหรับผมนะส่วนท่านอื่นผมไม่รู้
นะครับ
ก็แล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มัน อันนี้ก็
อันนี้เราจะล้าง แคปคิ้วไปที่
จะไล่
แผงคอยเย็นหรือว่า อี แวป ลงมาที่ท่อโลนะครับ อันนี้คือมันจะดันไปที่
จาก cap tube มาท่อโลนะ
แผงคอยเย็นหรือว่า อี แวป ที่อยู่ข้างบนนะครับ
จาก cap tube มาท่อโลก็หมายความว่า
แล้วก็ลงมาตามท่อ
ดัน
ท่อโลท่อท่อกลับ
ดันน้ำยาไปทาง cap tube
นี้
ผ่านคอยเย็นแล้วเราลงมาที่ท่อโล
ก็
ท่อใหญ่นะครับ ท่อกลับนั่นเอง แล้วก็ใส่ขวด รองไว้รอเลยนะครับ อันนี้ก็ทำตอนกลางคืนนะครับ เพราะว่างาน
ตอนนี้เราก็จะแว็กนะ
เร่งนะครับ
ท่อบ่าย
เช้านี้นัดสามวัน ก็คือเป็นทั้งซ่อมแล้วก็
ขั้นตอน
เสียบรองเครื่อง นี่ก็ล้างเหมือนปกติเหมือนเดิม เทก็กะกะเอานะครับ ไม่มากไม่น้อยเกินไป
ตอนนี้
คือล้างจนสะอาดนะครับ
เป็นเบสิก
ถ้าล้างไม่สะอาด เวลาที่ว่า เรา เชื่อมปิดระบบแล้วแบ็กเติมน้ำยาไปมันก็
ซ่อมตู้เย็นนะครับ
ไม่เย็นนะครับหรือเย็นไม่เต็มที่
ใจเย็น เอ้า ระวังเลย เชื่อไม่อยู่
ขั้นตอนพวกนี้ก็จะทำซ้ำๆเหมือนเดิมนะครับ ซ้ำๆเหมือนเดิม
เชื่อไม่อยู่
ก็ เหมือนเดิมนะครับ ไม่รู้รอบที่เท่าไหร่น่าจะเป็นรอบที่สี่ที่ห้าแล้ว นี่หมดขวดเลย ก็เขย่าเขย่าให้มันลงให้หมดนะฮะ นี่ก็ ปิด ปิดฝาแล้วก็ใส่ เกจเข้าไปแล้วก็เปิด ไนโตรเจน แล้วก็ผ่าน เอ่อ เกจนะครับอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวยังไงรอชมคลิปหน้านะครับ
อยู่เด้อ
เพราะว่าคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนครับ